สวัสดีครับ ได้เวลาออกล่าปลาไหลแล้วครับผม น้ำเริ่มแห้งแล้วครับเดินบนคันได้แล้วครับผม ก็ต้อนรับหนาวครับผม ก็ไม่ลงคลิปปลาไหลนานครับ น้ำเพิ่งจะแห้งครับ วันนี้ก็เลยจัดครับผม ไปครับ ไปดูผลงานกันดีกว่าครับวันนี้ ว่าเราจะได้ปลาไหลหรือเปล่าครับผม ไปครับผม เจอแล้วครับลุงครับผม มีตัวบนน้อ อุ้ยอุ้ยมีตัวครับอุ้ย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 ดูดไม้ติดเลยครับผม โอ้โหโอ้ โอ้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  โอ้ โดดไม้ไปด้วยครับโอ้ออกแล้วครับผมไปแล้วครับ เฮ้ยมีตัวครับผม มีลุ้นครับมีลุ้นครับ รูนี้มีลุ้นครับผม เล่นเอาตกใจเลยครับ โดดไม้ติดเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปใส่รูอื่นกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นครับผม ตรงนี้ครับ อุ้ยอุ้ยอีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ยดูดดูดไม้ครับโอ้ย อุ้ยมีตัวครับผม อุ้ย อุ้ยมีลุ้นสองรูแล้วครับ เอาละครับ อุ้ย มีลุ้นสองรูครับผม อืมเดี๋ยวเรามาลุ้นครับ นี่ก็รูครับผม แต่ไม่รู้ว่ารูนี้มีตัวหรือเปล่าครับ ก็รู้ครับผม เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนครับ มีตัวเดี๋ยวมีลุ้นครับผม นี่อีกรูครับ อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้ดึงไม้ออกทันครับผม อุ้ยอุ้ยหลากเชือกแล้วครับหลากเชือกแล้วครับ หลากเชือกแล้วครับ โอ้ มีลุ้นครับผมมีลุ้นครับ ตรงนี้รูใหญ่อยู่ครับ แดดอาจจะส่องหน่อยครับผม แต่ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ต้องแย่ทิ้งไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม รูนี้ก็รูใหญ่ครับผม จะไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนเอาไปกินหรือยังครับผม ใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ เผื่อฟุกครับผม ดูครับผม มีตัวปะเนาะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวก็รู้ครับผมมีตัวไม่มีตัว ผมครับผม รูใหญ่อยู่ครับ มีตัวปะเนาะ เดี๋ยวก็รู้ครับผม จะมีตัวก็ได้งานครับ นี่อีกรูครับรูสุดท้ายครับผม ใส่ไว้ได้สิบรูครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม ว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหลสักกี่ตัวครับผม คลิปแรกครับผม หลายวันครับ ตกสองเดือนนะมั้งครับไม่ได้ลงเลยครับผม ครับเดี๋ยวเราไปไล่เดินไล่ดูวันนู้นเลยครับผม รูแรกครับผม รูที่งับ ไม้ติดเลยครับผม เรามาดูครับ เป็นยังไง อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ โอ้ โอ้ดึงแรงดึงแรง โอ้ โอ้โหใหญ่ครับ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลืองซึ่งปึ้งเลยครับโอ้ยตัวแรกก็มาแล้วครับผม อ่าตัวใหญ่ครับ มันหมานครับผม ลุ้นครับผมลุ้นครับผม อ๋อนี่ก็อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้โหโอ้ยตัวใหญ่อีกแล้วครับ เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ ใจเย็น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 โอ้ยโอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ครับ อุ้ย เหลืองเหลืองทั้งนั้นเลยครับผม ต่อครับ อันนี้เหมือนกินครับผม นี่มันจะกินครับโอ้กินจริงด้วยครับเชือกตึงครับผม ครับ เชือกตึงครับ เอาละครับเอาละครับ ลุ้นครับผม รูนี้ก็รูใหญ่ด้วยครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ อู้อู้อู้อุ้ย อุ้ย เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับผม ว้าดหมานหมานหมาน และรูนี้ก็กินครับผม เชือกตึงเลยครับ อาจจะลกหน่อยครับผม โอ้อยู่ครับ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  โอ้ ดึงแรงอยู่ครับ ดึงแรงอยู่ครับโอ้เหลืองเหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ เหลืองซึ่งปึ้งอีกแล้วครับ ปาดเหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ย หมานครับผม เหลืออีกไม่กี่รูครับผม อ๋อ ไหนเอ่ย น้ำยังไม่รวมดีด้วยครับผมในนาน้ำยังเยอะอยู่ด้วยครับ ปลาไหลยังไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่ครับผม แต่ก็ถือว่าโอ้ ขมานอยู่ครับ อย่างปกติครับผม เอ๊ะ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 รูนี้เหมือนจะทำงานครับ รูนี้เหมือนจะทำงานครับผม ครับ ดูซิดูซิ โอ้โหอยู่ครับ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 โอ้โหดึงแรงด้วยครับ โอ้ต้องใจเย็นๆครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเชือกเส้นใหญ่มาครับใช้เชือกเส้นเล็กครับผม โอ้ใจเย็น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  โอ้โหเชือก เสียวเชือกขาดครับผม เชือกเกือบขาดครับ ใจเย็นๆครับผม เชือกวันนี้ใช้เชือกเส้นเล็กด้วยครับ โอ้ ดึงแรงครับดึงแรงครับโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โหเหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อืม โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ โอ้โห ครับผม ก็ใส่เสร็จ สิบหลังครับผมแล้วก็เดินกู้เก็บกลับมาเลยครับแป๊บเดียวเองครับผมใหญ่มาหกครับ หมานอยู่ครับผม นี่ครับ เหลืองซึ่งปึ้งทั้งนั้นเลยครับผม ตัวที่สวยครับ พอแล้วครับผมใส่แป๊บเดียวครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ นี่ครับ โอ้ เหลืองๆทั้งนั้นเลยครับผม ก็หมานอยู่ครับ ก็ตั้ง ตั้งแต่น้ำท่วมไม่ได้หาปลาไหลเลยครับ เพิ่งจะได้หาเนี่ยครับผม ก็ ออกมาวันนี้เป็นวันแรก น้ำลด ก็หมานอยู่ครับใส่แป๊บเดียวครับผมหกตัว ก็ต้อนรับหนาวด้วยครับ ได้งานอยู่ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ